สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unbox อ่า Insta สามหกศูนย์ ace ทู Pro นะ ก็ Pro ace ทู นะ ก็ ตัวนี้สั่งมาจาก แอปสีส้ม ก็พอดีมีโค้ดลดก็ ลดไป ประมาณ สามพัน นี่จะมา unbox ก็จริงๆของมาถึงเมื่อวานแล้ว แต่ว่า พอดีเมื่อวานไม่ได้แกะ ไม่มีเวลา วันนี้ก็มา unbox วันนี้นะครับ เริ่มแกะกันเลยครับ นี่สั่งมาจากเพจ ของ Insta เพจ Official ร้าน ร้านมอเลยนะ ร้านมอ ห่อกันกระแทกมาอย่างดี กล่องเก็บก่อน ตัวที่ผมสั่งนี่มันก็จะเป็น อ่าแพ็กเกจ Creator Bundle นะครับก็ตัวนี้ก็จะมี ในชุดเนี่ยมันจะมีพวก ไม้ tripod มาให้ด้วย แล้วก็มีแบตเตอรี่สามก้อน แล้วก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ อ่าแล้วก็มีพวก ที่เป็นเซต ปกติของเขานะครับ คือถ้าว่าถ้าเราไปซื้อแยกเนี่ย มันจะเกินราคามันจะแพงมากครับถ้าซื้อแยกนะครับ อันนี้ก็จะมีเขาจะแถมเป็นตัวฟิล์มติดหน้าจอมาให้ด้วยนะครับสองอัน ที่ตัวที่เป็นจอตัวที่พลิบแล้วก็ติดเลนส์กล้องข้างหน้าครับ นี่ก็จะเขียนว่า Insta ace Pro ทู นะครับ Co-Engineer with Leica ครับ คือตอนแรกอะผม ลังเลอยู่หลายตัวนะครับ ก็ทั้งเป็น ดี เจ ไอ Pocket สาม แล้วก็ตัว ดี เจ ไอ อ่า Action ห้า Pro Action ห้า Pro ดูไปดูมาก็ <coughs> สุดท้ายก็ตัดสินใจเอาตัวนี้มาครับ Insta สามหกศูนย์ ace Pro ทู เป็นแพ็กเกจ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ แพ็กเกจเขานี่ดูแน่นหนามากเลย ตัวแรกก็เป็นไม้ไตรพอด ตัวนี้มันจะมี รีโมทมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีรีโมทคือมันจะมีที่มันแยกขายมันจะมีสองตัวตัวที่มีมีรีโมทกับตัวมีรีโมทตัวนี้นะ นี่ ไตรพอด ขามันจะเอาออกมาได้นะขา ขาจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเรายืดก็จะเป็นอย่างนี้นะ เป็นแบบนี้ตั้ง ก็ตรงนี้ก็จะยืดได้ ไว้เซลฟี่นะครับ เซลฟี่ นี่ ยืดได้ ยืดได้ประมาณนึงนะ นี่ตัวนี้เวลาเก็บก็เดินเข้าไป นี่ ก็จะมีสายคล้องมือมาให้ด้วยนะครับ สายคล้องมือ อันนี้ก็ เป็น charger แท่นชาร์จของตัวแบตเตอรี่ก็ สามก้อนนะครับ ตัวแบตเตอรี่มีสามก้อนที่มาให้ใน bundle ก็ตัวนี้ก็จะเป็นพระเอกของเรานะครับ ตัวเล็ก Insta สามหกศูนย์ Ace Pro ทู นะครับ ก็เดี๋ยววันหลัง ไปใช้งานก็จะมารีวิวอีกทีนะครับ วันนี้ก็เป็น แกะกล่อง unbox ไปก่อนนะครับนี่ ก็เป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่เสียบชาร์จ ยู เอส บี ครับ เป็นพอร์ต Type C นะฮะ แล้วก็ช่องใส่ Memory Card เป็น เอส ดี Card นี่ก็จะเป็นปุ่มเปิดเครื่องครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องไมโครโฟนนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมีการ์ด การ์ดไมโครโฟนมาให้ด้วยนะ กันลมนะครับ ตัวนี้ดูรีวิวมาก็ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนนี้ก็เป็นหน้าจอ ฟลิปได้ เปิดขึ้นมานี้ก็เวลาเราไว้เซลฟี่ตัวเองก็จะเห็นตัวเองชัดขึ้น เพราะว่าจอมันใหญ่นะครับตัวนี้ ต่อไปเรามาดูของในกล่องกันครับนี่ก็จะเป็น อ๋อในนี้เขาจะมีฟิล์มมาให้อยู่แล้วนะครับ สองแผ่น แล้วก็มี คิดว่าน่าจะเป็นซองกระดาษน้ำที่เอาไว้เช็ดหน้าจอนะ ตอนเราติดฟิล์มกันรอยนะนี่ก็เป็น Quick Start Guide เป็นคู่มือนะ มีคู่มือสอนวิธีการใช้งานที่เราอ่านกันเป็นประจำ <laughs> ก็จะมีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ Insta สามหกศูนย์ Think Bold Insta สามหกศูนย์ Think Bold มีทั้งสีขาวแล้วก็เป็นสีเหลืองครับ นี่ก็เป็นคู่มือ คู่มือ ก็มีภาษาจีนภาษาอังกฤษครับ นี่ก็เหมือนกันนะนี่ก็ไม่มีอะไร นี่ก็เป็นสายชาร์จ Type C เก็บนี่ก็เป็น C to C นะครับ ความยาวนิดเดียวนะครับนี่ <laughs> ยาวเท่าไหร่สารกันชื้น นี่ก็เป็น ตัวยึดกับตัวไตรพอด ก็เป็นตัวยึดไตรพอด ก็ฝั่งนี้นะนี่เป็น นี้นะ ไตรพอด นี่ก็เป็นตัวยึดกล้อง ตัวยึดกล้องกับไตรพอดนี่ก็คือใส่เข้าไปในนี้นะฮะ ใส่ ก็ยึดนี่ยึดเข้าไปนะครับ ตัวนี้มันจะไปเคี่ยวนะ ตัวนี้ใส่ง่ายแล้วก็ถอดได้เร็วหน่อยครับเคี่ยวยึดสองฝั่งแบบนี้นะครับยึดสองฝั่ง ก่อนนี้ก็เป็นสายรัดนะ เป็นสายรัดตัวกล้องไม่ให้มันหล่นนะครับ เวลาเราเอาไปยึดกับพวกจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้นะครับ นี่มี สายรัดมาให้ด้วย ก็ หมดแล้วนะครับหมดแล้วมีชิ้นหนึ่ง ชิ้น ตัวนี้ก็จะเป็นเวลากัดไม้นะตัวนี้ใช้สำหรับเวลาเราลงน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้แทนตัวที่เป็นฟองน้ำนี้ที่ ตัวที่เป็นกัดไม้ปกตินี้เวลาลงน้ำก็ใช้ตัวนี้แทนจะเป็นกันน้ำตัวนี้ก็เป็น ยาง ยางครอบเลนนะครับตัวนี้ ครอบเลน ก็ หมดแล้วครับผม ก็เดี๋ยววันหลัง หลังจากที่ไปใช้งานแล้วก็จะมา รีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ